สวัสดีครับ วันนี้พบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ วันนี้พากันมาไถนาครับ พอดีครับ เจอร้านตัดผมครับ น้องที่เคยรู้จักกันครับ น้องแป้นนะครับ ถ้าจำบ่ผิดครับ อยู่อากาศอำนวยครับ ร้านแกสบายๆ ครับ เส้นทางก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ มีขายของผมนะครับเด้อ ทางเข้าครับ นี่ครับ โฆษณาให้น้องเลยครับ ร้านตัดผมครับ ออกมาจากอากาศหน่อยนึงครับ อยู่ เขาออกมาจากอากาศอยู่ซ้ายมือครับ เป็นร้านค้าครับ แล้วก็เข้ามาครับ ตัดผมครับ วิวสบายๆ ครับ วิวสบายๆ นั่งเล่นก็สบายครับ มีวิวครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัดผมเด้อ มาตัดผมกับน้องครับ พอดีโอกาสมาพอดีครับ เดี๋ยวจะมาตัดอยู่นี่นะครับ นะครับ น้องกำลังตัดอยู่ครับ อยู่หัวนึงครับ อยู่ข้างในครับ เดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเข้าไปตัดครับ เดี๋ยวถ่ายเพิ่นแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อครับผม ครับ เบิ่งเลยครับเด้อ ช่างฝีมือแถวอากาศเฮาครับ ช่างตำนานครับตัวนี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ครับผม จากว่าหันเฮาอยู่ข้างนอกครับ นี่เข้ามาข้างในแล้วครับ ของช่างแป้นนี่เนาะ ครับ คันจำบ่ผิดน้องครับ ที่เคยรู้จักกันครับ ตัดผมแต่สมัยใด แต่เพิ่นเป็นวัยรุ่นน้อยๆ ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีครอบครัวแล้ว ถ้าสิว่าโสดก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวเมียอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเกิดระเบิดขึ้นครับ <laughs> ฝีมือครับในการตัดผมครับ ช่างแป้นครับ อากาศอำนวยครับ ไผมาก็มาแวะได้ครับ อันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์นะครับเด้อ โฆษณาให้น้องเพิ่นซื่อๆ รู้จักกันนะครับ <laughs> ไผนะครับสนใจก็มาได้ครับ แถวเฮาครับ นี่ก็ขออนุญาตพี่เพิ่นแล้วครับ เพิ่นเป็น <laughs> แบบให้เลยครับ เผื่อผมมาก็เกือบเสร็จแล้วครับ <laughs> เกือบบ่ทันแล้วล่ะ คาเบิ่งรถไถอยู่ ไผเข้าไปติดตามก็เบิ่งได้เลยครับเด้อ ของโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ฝากกดติดตามได้ หรือเข้าชมซื่อๆ ก็ได้ครับ พวกผมบ่ซีเรียสครับ เฮ็ดแบบสบายๆ ครับ ช่องเฮา ช่องผมบ่คือหมู่คือกองดอก <laughs> มีทุกแนว มีทั้งรถไถ แมคโคร 10 ล้อ ตัดผมครับ ขายของ เศรษฐกิจพอเพียงครับ มีหมดครับ ได้หมดครับ จัดไปครับ แม้กระทั่งรีวิวอาหารครับ ได้ครับ ตอนนี้สปอนเซอร์ก็ยังบ่หลายเด้อครับ มีแค่สามสี่เจ้าหนึ่ง ใครสนใจก็ส่งเข้ามา <laughs> <laughs> คุยกันได้ครับ สบายๆครับ เดี๋ยว ห้องเพิ่นก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็วิวครับ วิวข้างนอกก็ถือว่าโอเคเลยครับ เฮานั่งรอนี่สบายเลยครับ บ่ซีเรียสครับแถวนี้ครับ โล่งครับ โล่ง โล่ง อากาศโล่งครับ เพิ่นสิออกจากอากาศเข้ามานั่นครับ แต่อยู่ในตัวอำเภอนี่แหละครับ วิวก็ได้การครับ ชมดอกบัวดอกหยัง โอ้ย แน่นอนครับ ปกติผมก็ตัดแต่เพิ่นประจำนะครับ ถ้ามีโอกาสเข้ามา มันสิมาสร้าง ช่วงหยุด ช่วงโควิดนี่แหละ ช่วงนี้แหละ <laughs> เพื่อจะได้ผ่านมา เดี๋ยวมื้อใดว่างๆผมสิมารีวิวเต็มๆครับ ให้เพิ่นตัดให้เบิ่งเต็มๆเลย ว่าฝีมือส่ำใดครับ เพราะแต่ละคนมันก็มักไผมักมันเนาะ ช่าง มันแล้วแต่ความชอบส่วนตัว <laughs> นี่เพียวๆเลยครับเด้อ หุ่นเพิ่นยังบ่ได้ทาแป้งเลย ก็ยังโอเคแล้วหล่อแล้ว โอ้ย สุดยอดครับ ในการ มาบ่ทันก่อนตัดเนาะ <laughs> โอเคครับ เราจะคลิปสั้นๆนะครับเด้อ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเพิ่นต่อครับ ครับ หลังจากตัดแล้วเพิ่นก็จะเก็บรายละเอียดครับ
เชฟแป้งก็อยู่ในช่วงที่โควิด
ช่วงกักตัวครับ เชฟแบงค์ก็ติดไป ก็เลยบ่ค่อยได้เห็นเชฟแบงค์เขาเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่ เชฟแบงค์ยังบ่ติด แต่ว่าแค่กักตัวครับช่วงนั้น เพราะผู้มานำเพิ่นติด
เออ
หมอซองยุนฮีเนาะ
ซองยุนฮีติด
ครับ แต่แกก็ดีที่แกออกมาบอก ก็โอเค รับผิดชอบดี
เดี๋ยวก็มีคนติดตามเนาะ เฮ็ดไปเรื่อย แค่บ่ฮอดเดือนเนาะ
เพิ่นได้อาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้ย
อาทิตย์หนึ่งได้ 5,000 วิว โอ้ย ภูมิใจเพิ่นแล้ว
ว่า
พอใจแล้ว พอใจแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ
ได้เจ้าเที่ยวไปเรื่อย
โอเค ถึงขั้นตอนการโกนหนวดครับอันนี้
บ่ต้องปรุงแต่ง ถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอว่า
แม่นแม่น
มันอยู่ที่การ จะมาก็ถึงมุมมันเนาะ
เออเฮา present ไปเรื่อยๆเฮาบ่ต้องรีบดอกของหมู่นี้
ใช่ ครับ สำเก็บภาพเจ้าไว้เบิ่งอะนะ
แม่น
เราบ่ต้องบันทึกใส่เครื่องไว้ ซากหมอยังอยู่หนองบัวแดงที่ว่า เขาขุดเป็นเลขเก้าอะนะ
อ๋อ
ไปเบิ่งอยู่บ่
มสถามสถา
บ่เพิ่นมาตัดผมนำเพิ่นชวนไปเบิ่งอะนะมีเวลาไปเบิ่ง
โอเคครับตอนนี้ก็ ช่างแป้นก็เก็บรายละเอียดครับ เดี๋ยวเพิ่นแล้วผมก็ต่อครับ <laughs> รออยู่ครับ <laughs> ได้โอกาสทั้งทีครับมาแล้ว จัดไปเลยครับ เดี๋ยวรอบหน้าเฮาสิมาแบบ รีวิวตั้งแต่เริ่มต้นครับจนฮอดตอนจบครับเดี๋ยว ว่างๆนัดกับช่างแป้นเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวหาเวลาเจอกัน <laughs>
หานายแบบมานำแห่งครับ
แม่นเดี๋ยวหานายแบบมา
จัดทรงเท่ๆเลย
เออทรงจับๆมันจะเด็ดเลยอะ
อยากได้ทรงใด หานายแบบมาเลย
เพิ่นจัดได้ทุกทรงครับ
โอ้ว่ามือหนึ่งของอากาศที่ช่างเป็นนะ
โอ้ ยบ่ต้องห่วง ผมที่เจอตั้งแต่สมัยมันยังน้อยๆพุ่นน่ะแต่สมัยเขาเจ้าคัดพุ่นน่ะ <laughs> โอเคครับ เสร็จสิ้นครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อนะครับถ้าเกิดใครมาก็ผ่านมาก็ผ่านมาทางนี้ก็ มาหาช่างเพิ่นได้ครับออกจากสะพานอากาศทำมาน้อยเดียวครับแถวบ้านเฮานี่ครับ โล่งอากาศโล่งสบายครับ สังเกตทางนอกเลยครับผมถ่ายไว้คร่าวๆเลยครับ วิวสวยครับวิวสวยครับทางนี้ครับ สบายๆครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม หลังจากที่ถ่ายอยู่ตั้งนานครับตัดเสร็จแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมสิเอา พาหมูมาแล้วสิรีวิวเพิ่นเต็มๆนะครับเนี่ย รอบนี้ยังบ่พร้อมรีวิวครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าก่อน โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าว่ากันครับ เดี๋ยวเต็มๆเลยครับประมาณนี้ครับ